สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ยอมถอย ขอโทษที ที่วันนี้ดีไม่พอ เสก กานต์ ยอมถอย โพสต์ขอโทษ จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์ วิภากรกับดรีมแฟนสาวของเสือเศรษฐการ ลูกชายตัวเอง ก่อนที่เสือ แฟนสาว และกวาง ลูกอีกคนของกานต์ และทนายความเดินทางไปศาลเยาวชน และครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองทั้ง 3 คน และไม่ให้ส่งคนติดตาม ล่าสุดกานต์ วิภากรได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อระบุว่า ฉันผิดเอง ขอโทษที่วันนี้ดีไม่พอ ซึ่งโพสต์ก่อนหน้าเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ฉันคงไม่ขอให้เธอปลอบ ทั้งที่จริงยิ่งกว่าเสียใจ และฉันคงไม่สงสัยอะไรในการกระทำของเธอ จากกันตรงนี้จบกันตรงนี้ ไม่มีอะไรรบกวนใจ จากกันตรงนี้ไม่ต้องห่วงฉัน ช่วยทิ้งฉันไว้คนเดียว ขณะที่ทางด้านเสกโลโซก็โพสต์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้พรุ่งนี้เราพบกัน และไม่รู้อีกกี่วันเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือก พ่อจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุด พ่อแม่ขออโหสิกรรม ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวัง รักและปรารถนาดีเหมือนเดิมตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ